สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ AT เครื่องเสียงนะครับวันนี้ผมมีโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะได้ทั้งวางมิกเซอร์นะครับวาง power amp วางตู้ลำโพงนะครับหรือใครนะครับจะเอาไปทำเวทีนะครับเวทีเป็นโต๊ะพับนะครับตัวนี้ก็หลักๆก็จะมีขนาดเรื่องส่วนของไม้ที่แตกต่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันว่ามีอะไรให้บ้างนะครับใน1ชุดนะครับ ขนาดหลักๆที่ทางร้านมีตอนนี้นะครับเนื้อแผ่นกระดานของไม้นะครับขนาดก็จะมี ตัวนี้นะครับที่แตกต่างคือความสูงเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูขนาดของไม้กันนะครับว่ากว้างเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับไม้นะครับจะกว้างอยู่60นะครับ60คูณ60นะครับความกว้างของไม้ตัวนี้ก็สามารถเอาไปทำเวทีก็ได้นะครับหรือเอาไปวางตู้ลำโพงนะครับวางขายของตามตลาดนัดก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหนาของไม้กันนะครับไม้นะครับหนาอยู่ที่นะครับ20มิลนะครับ ขานะครับจะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับพร้อมกับฐานวางพื้นนะครับไม่ให้ขามันจมดินนั่นเองนะครับมีที่ปรับด้วยนะเนี่ยนะครับจะมีน็อตปรับระดับนะครับอยู่ด้านในนะครับสามารถหมุนขึ้นเพื่อปรับระดับให้โต๊ะมันเสมอได้นะครับถ้าวางหลายๆตัวนะครับเจอพื้นที่ที่ไม่เรียบนะครับก็สามารถปรับระดับขึ้นได้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็60คูณ60นะครับก็จะมีขานะครับอันนี้คือขา40นะครับแล้วก็จะมีขา80นะครับความสูงนะครับขึ้นอยู่กับหน้างานของแต่ละคนนะครับว่าจะใช้ความสูงขนาดเท่าไหร่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้สำหรับนั่งนะครับหรือว่า เอาไปทำบันไดก็ได้นะครับตัวนี้ก็กว้างอยู่ที่35นะครับคูณ35นะครับสูงก็อยู่ประมาณถ้ารวมไม้ก็อยู่ที่ 45.5 นะครับใครที่สนใจเอาไปทำเป็นเก้าอี้นั่งนะครับพับเก็บได้น้ำหนักเบานะครับตัวนี้ก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเหล็กฉากนะครับกัน ไม่ให้นะครับตัวไม้เนี่ยได้รับความเสียหายจากการตกหรือกระแทกพื้นแรงๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขนาดที่ทางร้านมีนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องส่วนของขนาด60คูณ120นะครับคือความกว้างอยู่ที่60นะครับความยาวก็คือ120นะครับเป็นตัวนี้นะครับใครที่ต้องการโต๊ะไปวางสินค้าในงานขายตามตลาดนัดหรือว่าวางเครื่องเสียงวางตู้ลำโพงทำอะไรหลายอย่างนะครับตัวนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นขนาดให้ดูนะครับว่ามีขนาดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าโต๊ะมันจะรับน้ำหนักได้ไหมนะครับผมน้ำหนัก60กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นดูกันนะครับ60ถึง70นะครับณปัจจุบัน นะครับก็ขึ้นได้นะครับสำหรับใครที่ทำเวทีนะ ก็สามารถเอาไปวางของวางอะไรได้นะครับสำหรับโต๊ะนะครับ ด้านหลังก็จะมีเหล็ก เป็นเหล็กฉากนะครับกันกระแทกด้วยนะครับ แล้วก็มีรูนะครับสำหรับเสียบไม้นะครับ ไม่ให้ไม้มันแตกเสียบขาเข้าไปยังรูนะเพื่อไม่ให้ไม้ชุดนี้มันชำรุดนะครับก็เหล็ก กันกระแทกกันอะไรนะครับ ยึดน็อตให้หุ้มพรมให้ อย่างสวยงามนะครับสำหรับโต๊ะอเนกประสงค์หรือว่าที่ร้านเรียกว่าโต๊ะ spata นะครับ อันนี้ก็เป็น ขนาด 60 นะครับ ใช้วางตู้ลำโพงโชว์อยู่ อันนี้ก็ใช้งานมาค่อนข้างนานแล้วนะครับสำหรับโต๊ะ spata นะครับ ส่วนตัวนี้ยิ่งโชกโชนนะครับ ตัวนี้ผ่านมหรสุมมาเยอะ เห็นไหมครับ พวกผ้าพวกอะไรก็เริ่มขาดไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ หลายปีนะครับ ตัวนี้ใช้มาหลายปีหลายงานมากนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เอาพรมมาเปลี่ยนใหม่ก็สวยแล้วนะครับ ตัวนี้ใครสนใจนะครับโต๊ะนะครับสำหรับวางมิกเซอร์นะครับ ตัวนี้ขนาด 60 120 นะครับ หรือสนใจอยากทำเป็นเก้าอี้แคมปิ้งนะครับพับเก็บนะครับได้ นะครับ โต๊ะ 60 60 นะครับ ก็มีนะครับหลายขนาดใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อย่าลืมนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ataudio Official ด้วยรายการสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ